Channel by ส้มส้ม
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ channel ส้มส้มนะคะ วันนี้นะ ก็จะมาเอ่อรีวิวเอ่อเปิดคลังเสื้อผ้าของส้มส้มกันต่อนะคะ ต่อจากตอนที่แล้ว ตอนที่สองนะคะ อันนี้ก็เป็นตอนที่สามแล้วนะ จะดูซิว่าตอนนี้จะรีวิวไปได้อีกกี่ชุดนะคะ ก็จากตอนที่แล้วเรารีวิวกันถึงชุดนี้ใช่ไหม อ่ะเราก็มารีวิวกันต่อเลยนะคะ เป็นชุดต่อไปเป็นชุดนี้ ชุดสุดเซ็กซี่มากจ้า เป็นชุดแบบลูกไม้นะคะ แบบใส่ออกงาน ออกงานปาร์ตี้อะไรประมาณนี้นะ คือแบบลวดลายลูกไม้เขาแบบละเอียดมากเลยนะคะ คือแบบลายเส้นนี่สวยมากนะ เป็นชุดที่แบบโอ้ยเซ็กซี่พริกสิบเม็ดไปเลยจ้า ชุดต่อมานะคะ ก็เป็นชุดนอน ชุดนี้นะ เขามีไอ้นี่ด้วยแหละ เขามีแบบที่คาดผมอะจริงๆมันก็ไม่ได้เข้าเซตกันหรอก แต่ว่าแบบสามารถเอามาใส่ด้วยกันได้ แต่เดี๋ยวขอไล่ดูให้ดูสีก่อนนะคะ ก็เป็นชุดนอนแบบ ซีทู ชุดนี้เป็นงานเก่าเก็บมากของ Sim โฟร์ Marigo นะคะ เจ้านี้คือแบบสไตล์เสื้อผ้าก็จะสไตล์เกาหลีนะนี่ ซีทู สุดเก๋ เดี๋ยวให้ดูผ้าคาดผม นี่นะคะ ก็จะเป็นแบบเขาเรียกอะไรนะ ผ้าปิดตา แต่แบบเอามาใส่คู่กันนะ เป็นแบบที่คาดหัวแบบเอาไว้แบบเป็นผ้าปิดตานอนนะคะ ก็จะมีสีประมาณนี้ นี่ก็จะเป็นโทนสีแบบใกล้ๆกัน แบบสามารถใส่คู่กันได้นะคะ แล้วก็มีตัวหนังสือเขียนว่า Princess นี่ชุดนี้คือชุดสีชมพูใช่ไหมสีม่วง สีม่วง อ่ะ สีม่วงเนี่ย สีม่วงดำนะ เห็นไหมว่าแบบเข้ากันเลยนะคะ ก็จะมีแบบสองแบบ ก็จะเป็นแบบใส่คาดหัวไว้แบบนี้กับ เออ ใส่ปิดตา สีก็เหมือนกันเลยนะคะ นี่ แบบไว้สำหรับก็ชุดนอนไง ก็แบบปิดตานอนไปเลยอะไรแบบนี้นะ อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูชุดต่อไปกันนะคะ ชุดถัดมานี่ก็จะเป็นแบบชุด เอ่อ ดูเป็นชุดแบบโลลิต้า น่ารัก น่ารักนะ ชุดนี้เป็นงานของ Bubble Dia นะคะ ซึ่งไม่แน่ใจว่าตอนนี้ลิงก์ยังโหลดได้อยู่หรือเปล่า เพราะว่าเหมือนเขาจะเลิกออกงานใหม่ๆแล้วนะคะ เหมือนแบบไม่ค่อยมีชุดใหม่ๆออกมาแล้ว นี่ ก็จะเป็นสีประมาณนี้เลยจ้า นี่นะคะ ก็จะมีทั้งแบบเป็นลวดลาย แล้วก็แบบเป็นสีเรียบๆ ถัดมานะคะ อันนี้คือเป็นชุดฮันโบก งานของ ซิมโฟแมริโก แบบชุดฮันบก แบบ ออกแนวๆสมัยใหม่เนาะ เพราะว่าฮันบกรุ่นเก่าๆเขาไม่น่าจะเซ็กซี่ซีทูอย่างนี้ อ่าฮะ คือชุดนี้สวยเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวจะไล่สีให้ดู เป็นชุดที่ มันก็ชอบมาก อุ๊ย สีแบบ สีเข้มคือสวยมากอ่ะ อันนี้คือแบบแลดูแบบ นางโลมหรือเปล่า ชุดเซ็กซี่สวยมากจ้า อ่า ถัดมานะคะ เป็นชุด กีฬา ทำไมตูดเงาเงา เป็นชุดกีฬา คืออันนี้แบบสีสวยมาก งานชุดนี้คืองานดีมาก เดี๋ยวจะให้ดูนะคะ ก็จะมีแบบเป็นสีเรียบๆแบบนี้นะ มันให้ความรู้สึกเหมือนแบบเป็นผ้าขนๆน่ะ แล้วแบบดูผ้าเหมือนผ้าขนๆนิ่มๆอ่ะ สีแบบมีเกือบทุกเฉดเลยนะคะ ทั้งแบบเฉดสีเข้มๆ แต่แบบ เนี่ยจริงๆมันต้องแบบนี้นะ นมบัง บีบนมเยอะไปหน่อย อ่ะ จะเป็นสีแบบนี้เนี่ยแบบโอ้โหโทนสีชมพูแบบมีทั้งชมพูเข้มแล้วก็ชมพูอ่อนหวานๆนะ อันนี้คือสีม่วง อุ๊ย สีแดงเจ็บจี๊ดมาก พริกสิบเม็ดไปเลยจ้า นี่ อันนี้คือจะเริ่มแบบมีลายแล้วนะคะ คือแบบมีลายสวยมาก คือแบบแลดูแบบ มีความลุกคุณหนู ด้านหลังเป็นลายมงกุฎนะคะ อันนี้ก็จะเป็นอีกลายหนึ่งนะคะ ก็จะเป็นแบบตัวหนังสือ นี่ แล้วก็ มันจะมีอีก นี่เป็นลายกุหลาบ ลายกุหลาบก็สวย เป็นชุดที่แบบเมื่อก่อนใช้บ่อยมาก ใช้อยู่ในโหมด เอ่อ ชุด ออกกำลังกายนะคะ อืม อันนี้คือลายดอกบ๊วยใช่ไหม น่าจะเป็นลายดอกบ๊วยนะ นี่ กุชชี่ก็มีจ้า กุชชี่ก็มานะคะ อันนี้ก็กุชชี่จากัวไปเลย เสือดาวหรือเปล่า อ่า อาดิดาสก็มา อาดิดาส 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 พูม่าก็มา นี่ อันนี้คือแบบลายน่ารักมากเลย พิงค์ นี่ อันนี้ก็แบบเป็นสีชมพูฟ้า นี่ลาย ลายพรางก็มานะคะ นี่ อ่ะ หมดแล้ว นี่คือแบบ ลายเสือดาว เอ้ย ไม่ใช่ เออ ลายเสือดาวถูกแล้ว สีออกแบบเข้มๆนะ อ่ะ โอเค ถัดมานะคะ เป็นชุดแบบ ชุดเดรสยาว เป็นเกาะอก นี่ เอาไว้แบบใส่ออกงานแบบเก๋ๆวิสีแดงคือสวยอะแดงแบบหรูหราหมาเห่า นี่ ชุดนี้รู้สึกถ้าจำไม่ผิดจะเป็น recolor นะคะ จะเป็น recolor มาจากแมสต้นฉบับของกอริลล่า นี่ อันนี้คือเป็นลายนะคะ เป็นลวดลายสับปะรด วิลายนี้คือสวยอะ มีความรู้สึกเหมือนโมร็อกโกอะไรประมาณนี้ นี่ลายกุหลาบก็เก๋ ลายพวกนี้คือแบบแนวๆแบบใส่ไปเดินชายทะเลเก๋ๆได้เลยนะคะ นี่คือแบบลายตานิดนึง วิลายนี้สวยอะ ลายนี้สวยอะ ลายเหมือนผ้าถุงแม่เลย <laughs> หยาบคาย กุชชี่เลยนะเนี่ย นี่ไงกุชชี่เลย ตีปากหนึ่งทีเออ <laughs> กล้าดียังไง บอกลายผ้าถุงแม่ อ่ะโอเค นี่กุชชี่อีกแล้วอ่ะอันนี้ อันนี้สวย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  ถัดมาฟึบ อันนี้เป็นชุดที่มากับตัวเกมนะคะ อ่ะ ถัดมานี่ อันนี้คืองานอลังการฟูฟ่องมากของซากุระฟลอร่านะคะ คือเหมือนจะเป็นชุดนอนใช่ไหม ชุดนอนแบบขาบานๆอะไรอย่างนี้ แล้วก็ผูกริบบิ้น สวยแหละ เป็นชุดที่ไม่เคยได้ใส่ ไม่เคยเอามาใส่เลยจริงๆ อ่า ชุดนี้นะคะ ชุดนี้ สวยมาก เป็นชุดนอน ใส่เป็นชุดนอนได้นะคะ เนี่ย เป็นชุดนอนเก๋ๆ ลายน่ารักน่ารัก ชุดนอนที่เซ็กซี่มาก ถัดมานี่ เป็นชุดราตรี มีกุหลาบประดับทั่วกระโปรงเลยนะคะ นี่ให้ดูดอกกุหลาบชัดๆ สวยงามมาก คือแบบมีความอลังการ ก็จะเป็นสีนี่เลย สีแบบมีความแบบไล่โทนสีด้วยนะ สวยอ่ะ สีม่วงคือสวยมากเลยอ่ะ ถ้าแบบเป็นสีขาวล้วนนะคะ อันนี้คือสวยมากเลย เป็นสีดำแล้วก็ตัดด้วยดอกสีต่างๆนะคะ เป็นสีขาวนี่คือแบบเป็นชุดเจ้าสาวได้เลยจ้า มานะคะ อันนี้ก็คือ นี่เป็นชุดแบบ เอ่อ คอเต่า แล้วก็เป็นกระโปรงผ้าทวีต ซึ่งอันนี้ก็คือเป็นงานเก่าเก็บมาก ถัดมานะคะ เป็นชุดเดรส แขนยาว แขนยาวเป็น ซีทู นะ อืม แบบหลังๆมีลายด้วยนะคะ ถัดมาเป็นชุดแบบคอเต่า ไม่ใช่คอเต่าสิ เป็นผ้าไหมพรม เป็นสีต่างๆ เป็นแขนกุดด้วยนะคะ นี่ แล้วก็ถัดมาเป็นชุด เอ่อ จำสูตรขาสั้นนะคะ ลายสวยด้วย ที่เป็นลายคือแบบน่ารัก นี่ มีสีชมพูหวานหวาน สีแดงเข้มๆ ลายดอกไม้ สีเหลือง ถัดมานี่เป็นชุดเดรสยาวอีกแล้ว นี่ ประดับด้วยดอกไม้นะคะ นี่แบบมีไล่สีด้วยนะ อันที่เป็นไล่สีคือสวยมาก ถัดมาค่ะ ชุดว่ายน้ำ ชุดว่ายน้ำน่ารักมาก ลายสวยอ่ะ มีลายกล้วยด้วย นี่ลายจุด ชุดว่ายน้ำเกาะอกแบบเป็นจัมป์นะคะ สวยมาก นี่เป็นสีเรียบๆก็สวย อ่า ถัดมา เป็นชุดแบบสไตล์ เออ โลลิต้าว่ะ แต่เหมือนแบบออกแนวชุดผู้ชายเลยอะ เดี๋ยวนะ เอาสร้อยคอออกนิดนึง อ่ะ นี่นะคะ จำไม่ได้แล้วว่าชุดนี้งานใคร อ่า ถัดมานะคะ เป็นชุดออกงาน ที่แบบเซ็กซี่สุดๆ โอ้ มีให้เลือกแบบหลายสีมาก อันนี้ก็จะเป็นโทนสีเรียบๆก่อน แบบเป็นชุดกระโปรงยาวแหวกอกผ่าข้างสองข้างเลยนะคะ นี่ โอ้มีลายด้วย แต่แบบ ลายคือ ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะคะ น่าจะเป็นงานแบบเก่าๆ ก็เลยดูงานยังแบบเก็บงานไม่ค่อยเนียบเท่าไหร่นะคะ เอาล่ะถัดมานะคะ เป็นชุดว่ายน้ำ ชุดว่ายน้ำอีกแล้วนี่ ลายเออสีเหลืองลายนก นี่มีสามสี ถัดมาเป็นชุดว่ายน้ำ สไตล์อียิปต์ มีความลวดลายแบบอียิปต์อียิปต์อ่าอันนี้คือชุดออกกำลังกายนะคะ ชุดออกกำลังกายสวยๆ เอาไว้ใส่แบบวิ่งจ็อกกิ้งหน้าบ้านอะไรแบบนี้ อ่ะ อันนี้ก็เป็นชุดว่ายน้ำลายสตรอเบอรี่ทูพีซน่ารัก มีลายกล้วย ลายแตงโม ลายเลมอนสับปะรดนะคะ เข้ากับหน้าร้อนมาก ลายเชอรี่ ถัดมานะคะ อันนี้ก็เป็นจัมสูทอีกแล้ว ทรงคล้ายๆกับอันเมื่อกี้เลย แต่ว่าอันนี้คือจะเป็น ส่วนใหญ่จะเป็นลวดลายนะคะ นี่ แล้วก็ถัดมา อันนี้คือเป็นชุดลูกไม้อีกแล้ว นี่ เอาไว้ใส่ไปปาร์ตี้ รู้สึกเหมือนชุดนี้เมื่อก่อนส้มเอาชอบใส่เป็นชุดนอนนะคะ อันนี้มาอีกชุดหนึ่งนะคะ เป็นงานของ ที เอส Dog นี่ กดไล่ดูนะคะ ลายอาจจะไม่ค่อยแบบ ไม่ค่อยคมชัดเท่าไหร่นะคะ อาจจะดูยืดๆนิดนึง เนื่องจากเป็นงานเก่า หลายปีแล้ว แต่แบบเออเป็นสีแบบเรียบๆคือสวยนะ ถัดมา อันนี้คือชุดไทย ชุดไทยแบบสวยมาก เหมือนแบบชุดเจ้าสาวเลยอะแบบ ใส่ชุดงาน เออพิธี พิธีส่งเช้าอะไรอย่างนี้นะคะ สวยมาก จริงๆ อันนี้คือเขามีเครื่องประดับ ที่เข้ากัน เดี๋ยวนะ นี่นะคะ ก็แบบเครื่องประดับ นี่ ของชุดนะคะ ที่เข้ากันกับชุดนี้ นี่ใส่เครื่องประดับมาให้ดูด้วย แบบอุ๊ยสวย แบบเจ้าสาวชุดไทยอะไรประมาณนี้นะคะ อ่ะโอเค เราไปชุดถัดไปกันดีกว่า อ่ะชุดถัดมาก็เป็นชุดลูกไม้อีกแล้ว อันนี้คือน่าจะแบบไม่เข้ากับรองเท้านะ มันก็เลยแบบ texture ทับกันนะคะ อ่า ชุดลูกไม้นะคะ เป็นแบบท่อนบนกับท่อนล่าง แต่ว่าจริงๆแล้วก็คือแบบชุดเดียวกันนั่นแหละ นี่ ก็จะมีแบบสีดำ เซ็กซี่ เซ็กซี่ สีแดง อุ๊ย แอบเห็นน่ะ แอบเห็นอะไรไม่บอก <laughs> อ่ะ โอเค ถัดมานะคะ ชุดว่ายน้ำ บิกินี่ ลายแบบ สวยสดใสนะคะ สีเขียว นี่ สีแดง เป็นลายแบบลายทางนะคะ สีขาว สีดำ นี่ถัดมาเป็นชุด แบบ เอ่อ ชุดออกงานนะคะ ที่แบบมีเหมือนแบบเพชรเกาะนะคะ เหมือนแบบเป็นหยดน้ำออกมาจากชุด มีสีเดียวนะคะ ถัดมาชุดว่ายน้ำ เซ็กซี่มาก <laughs> คือแบบ โอ๊ย เสียวหลุดเลยอ่ะ ใส่แล้วแบบเสียวหลุดมากๆเลย มีความแบบปิดนิดหน่อย <laughs> อ่า ถัดมานะคะ อันนี้คือเป็นชุดนอน ชุดนอนลายยูนิคอร์นน่ารัก มีสามสี อันนี้เป็นชุดมากับเกมนะคะ อ่า นี่แบบชุดออกชุดจีนนะคะ ชุดจีนประยุกต์แบบบานๆ สามสี นี่ อันนี้ก็ชุดแบบกระโปรงบานๆนะคะ ทรงโลลิต้า สวยๆ นี่ หมดแล้ว สามสี อันนี้ก็จะเป็นแบบชุดโลลิต้านะคะ กระโปรงบานๆเหมือนกัน ก็จะเป็นแบบสีโทน สีพาสเทลอ่อนๆ หืม สีแดงนะ สวยมากเลย สีแดงลูกไม้ดำเนี้ย ขึ้นมาก อ่า อันนี้คือ ชุดกระโปรงบานๆ ขนมชั้นอีกแล้ว มีประดับดอกไม้นะคะ มันทับ texture ทับกับ ไอ้นี่อ่ะ texture ทับกับ ต่างหู เอาต่างหูออกก่อน อ่ะ สวยมากนะคะ แบบน่ารักกรุบกริบ กระโปรงบานๆ อันนี้นะคะ เป็นชุดแบบ ชุดฮันโบกประยุกต์ ที่แบบเครื่องก็จะเยอะนิดนึงนะคะ แบบมีดอกไม้ประดับ แล้วก็แบบห้อยลงมานะคะ นี่ เป็นสีหน่อย นี่ วิสีนี้คือสวยมาก มีความแบบวิบวับ ถัดมา จริงๆชุดเนี้ย เขาจะมีทรงผมของเขาแล้วก็ เออเป็นเครื่องประดับผมของเขา นี่นะคะ เป็นชุดแบบเข้าเซตกันนะคะ ทรงผมชุดแล้วก็ เอ่อ เครื่องประดับนี่นะคะ ก็จะเป็นแบบที่ผูกเปียแบบนี้นะคะ นี่ก็จะเป็นผมเปียแบบไว้ข้างหน้าแบบนี้นะ แล้วก็ข้างหลังก็จะมีแบบติดดอกไม้นะ นี่เข้าชุดกันสุดๆนะคะ อ่ะโอเค ไปดูชุดต่อไป ชุดนี้ก็เป็นชุดคอสเพลย์สุดอลังการนะคะ คือแบบโอ้ยมีปงมีปีกด้วยจ้า เป็นชุดคอสเพลย์มาจากเกมมือถือเนี่ยแหละค่ะ ก็ชุดก็จะมี เอ่อ สีแบบชมพูม่วงอะไรประมาณนี้นะคะ เครื่องประดับก็จะเป็นสีที่แบบไล่เลี่ยเข้ากันไปนะ ก็ชุดนี้นะคะ เวลาที่โหลดมาก็จะได้แบบครบเซตเลยนะ ก็มีทั้งทรงผมแล้วก็ชุดนะคะ แต่ว่าทรงผมกับที่ประดับผมเนี่ยจะเป็นของอีกเจ้าหนึ่งทำนะคะ ส่วนชุด ส่วนชุดเนี่ยก็จะเป็นของ สามสามสาม นั่นเองนะ อ่ะโอเค เดี๋ยวไปดูชุดต่อไปกัน ถัดมานะคะ ก็จะเป็นชุดนอนน่ารักน่ารักนะ ชุดนอนแหละ น่าจะเป็นชุดนอน <laughs> เพราะดูจากแบบเออทรงแล้วก็อาจจะเป็นชุดแบบอยู่บ้านชุดไปเที่ยวได้นะคะ ประมาณนั้น แล้วก็ถัดมาก็จะเป็นชุดแบบ เรียบร้อยนิดนึงนะคะ เป็นคอแบบทรงสี่เหลี่ยม แล้วก็มีแบบโชเกอร์คอมาให้ด้วยนะ สีก็จะหวานๆ อ่ะถัดมานะคะ นี่ก็จะเป็นชุด ออกแบบสีดำทองลายมงกุฎนะคะ สวยงาม มีความแบบรอยัล ถัดมาชุดนี้เป็นชุดบาทหลวง คอสเพลย์เป็นบาทหลวงจ้า มีสีเดียวนะคะ ถัดมาชุดนี้ เป็นชุดแบบเกาะอกนะคะ แล้วก็กระโปรงสั้นๆเข้ารูปนะ เหมาะกับการใส่ไปปาร์ตี้เก๋ๆ นี่นะคะ เสร็จแล้วนะคะ ชุดถัดมาชุดราตรียาว นี่เป็นมีความแบบ ชุดเจ้าสาว สีแดงก็คือแบบชุดออกงานเลิศๆ สวยมาก สวยตรง เอ้ย สีชมพูคือสวยแบบสวยหวานมากจ้า ลวดลายเขาคือแบบรายละเอียดนะคะ งานละเอียดมากๆเลย สีส้มที่ไม่ใช่จีวรพระนะจ๊ะ <laughs> แล้วก็สีเขียว เขียวอ่อนๆนะคะ อันนี้ก็แบบ เขียวแบบออกเขียวแบบมะนาว เขียวเหมือนกล้วยดิบอะไรประมาณนี้นะ อันนี้ก็สีชมพูแบบออกแนวบานเย็นบานเย็นนะคะ ถัดมาเป็นชุดราตรีอีกแล้ว เป็นแบบผ้าซีทูบางๆนะคะ นี่เป็นลายแม่เสือดาว ถัดมาก็เป็นแบบทรงเหมือน เอ่อลายเหมือนชุดเมื่อกี้นะคะ ชุดราตรียาวเมื่อกี้ เพียงแต่ว่า อันเมื่อกี้เป็นกระโปรงยาว อันนี้เป็นกระโปรงสั้นนะคะ สีเหมือนกันเลย สีชมพูหวานมาก เหมาะกับเป็นชุดเพื่อนเจ้าสาว อันนี้คือทรงเดียวกันเลย ทรงด้านบนทรงเดียวกัน แต่ว่าด้านล่างคืออันนี้เป็นแบบกางเกงนะคะ เป็นจัมสูทก็สวยไปอีกแบบหนึ่งนะ สีก็มีสีเหมือนกันเลย โอเค ถัดมาเลื่อนลงมานี่ เป็นเกาะอกนะคะ สไตล์ชุดเจ้าสาวอีกแล้ว นี่ สีก็จะโทนสีเดียวกัน อันนี้คือ เป็น เอ่อ ด้านบนเป็น ลูกไม้ลายกุหลาบนะคะ เป็นแนวแนวชุดแบบเพื่อนเจ้าสาว ชุดออกงาน ชุดไปปาร์ตี้อะไรประมาณนี้นะ ปึ๊บ อ่า อันนี้ก็คือแบบทรงเท่ๆนะคะ คือเป็นเกาะอก ด้านในเป็นกางเกง แล้วก็แบบมีคลุมผ้าด้วยกระโปรงอ่ะ เป็นแบบสไตล์เจ้าสาวเท่ๆได้เลยนะคะ อ่ะ โอเค เดี๋ยววันนี้ก็ขอจบไว้ที่ชุดนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวก็ตอนหน้าเราก็มาต่อกันนะ ถ้าเกิดว่าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ส้มด้วยนะคะ ใครยังไม่ได้ Subscribe ก็ Subscribe ให้ส้มด้วยนะ ก็เดี๋ยวพวกลิงก์โหลดทั้งหมดนะคะ เดี๋ยวส้มจะรวบรวมแล้วก็โหลดไว้ให้ที่คอมเมนต์ปักหมุดนะคะ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ